แม่มาดูข่าวหาดใหญ่ก็น่าเศร้าใจพี่น้องคะเห็นแล้วก็อู้ปวดหัวใจ ขอให้ทุกอย่างผ่านพ้นไปไวๆเนาะมูลนิธิทั้งหลายคุณกันหรือทุกๆคนที่อยู่ตรงนั้นมาฟังคลิปนี้น้ำตาผู้ช่วยเหลือที่ปัญหาวันนี้ยังไม่ผ่อนคลายลงเพราะน้ำมันยิ่งสูงขึ้นขึ้นไปไฟเริ่มดับเน็ตไม่มีนะส่งสัญญาณเข้ามาได้แต่พอออกไปหา ออกจากเขตตรงนี้สัญญาณไม่มีนะคะมาพูดฟังเบิง โอ้ยสะท้อนในหัวใจปีนี้นะคะน้ำท่วมรุนแรงเนาะทางภาคใต้ในรอบ300ปีพี่น้องคะสาธุสาธุสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของประเทศไทยปกปักรักษาขอให้ลด เร็วๆทุกอย่างผ่านพ้นไปได้ด้วยดีเร็วๆเถิน
โทรมาหาผมเป็นร้อยสายบางคนส่งข้อมูลมา
ฟังมูลนิธิ
ได้แต่อ่านข้อความพวกเราไม่รู้จะทำยังไงมันจะเข้าไปยังไง
ผู้ช่วยน้ำตา
เปิด Google Map ก็ไม่ได้อยู่ตรงเนี้ยอยู่ที่พักเนี่ยแม่งมีสัญญาณแต่พอเข้าหน้างานแม่งไม่มีสัญญาณไม่มีอินเทอร์เน็ตเราก็ไม่รู้จะทำยังไง้
ไหล โอ ยขนลุก
สงสารชาวบ้านบอกเลยว่าสงสารชาวบ้านมาก สงสารเด็กน้อย เด็กน้อยอ่ะ ไม่มีข้าวกินอ่ะแม่ไม่เท่าไหร่อ่ะแต่เด็กน้อยๆเด็กทารกไม่มีนมกินอ่ะ น้องๆจะอยู่กันยังไง เมื่อวานเนี่ยเมื่อคืนเนี่ยเด็ก3 เดือน เด็ก3 เดือน แล้ว เด็กแพ้นมได้ ต้องกินนมยี่ห้อนี้ยี่ห้อเดียว พี่บินก็ไม่รู้จะทำไงออกมาข้างนอกมาหาร้านค้าเพื่อจะหาซื้อนมก็ไม่มี ร้านค้าปิดหมด ร้านสะดวกซื้อปิดหมด ตะเวนหาซื้อนมเพื่อจะเอาเข้าไปให้เด็ก3 เดือนหาซื้อนมไม่ได้
โอ้ ย
นั่งร้องไห้กันผมไม่รู้จะทำยังไงเด็กไม่มีนมกินเด็กร้องไห้ แม่งสุดจริงขอความช่วยเหลือกันเยอะมาก เราก็ไม่รู้เราจะทำยังไงจะไปยังไง จะช่วยยังไง จะให้ติดต่อประสานงานกับทางไหน เบอร์ส่วนกลางมีไหมมีติดต่อไม่ได้ สายด่วนรัฐบาล มีไหมไม่รู้ ไอ้ที่ร้องก็คือมันสุดจะขั้นจริงๆมันสงสารชาวบ้าน
อุ้ยพี่น้องค่ะ
สวรรค์หรือนรก
บอกเลยนะภาพวันนี้เป็นภาพ
มรดกพันล้านกับความตายที่
ภาพวันนี้เป็นภาพที่แบบหดหู่ในหัวใจนะจากคนเป็นแสนๆเนาะ จากหาดใหญ่ไม่ใช่จุดเล็กๆกับการน้ำท่วมวันนี้เห็นผู้ที่ช่วยเหลือพยายามดิ้นรนนะคะมูลนิธิทุกมูลนิธิเนาะพยายามดิ้นรนเข้าไปแต่สิ่งที่ทำไม่ได้ แล้วปวดหัวใจต้องนั่งร้องไห้ให้คิดดูนะหัวใจแต่เราก็เห็นน้ำใจคนไทยที่ไม่ทิ้งกันไปไวยิ่งกว่ารัฐบาลเป็นความภาคภูมิใจก็หวังว่าประสบการณ์นี้อีกประสบการณ์หนึ่งเราจะไม่ได้เห็นฝ่าย พวกปากดีเนาะมาตำหนิคนลงพื้นที่อีกเนาะพี่น้องค่ะ เฮ้ย ขอให้ทุกอย่างผ่านพ้นไปด้วยดีไวๆด้วยเถินแล้วก็ขอเป็นกำลังใจมูลนิธิเนาะ ศูนย์ช่วยเหลือทุกๆคนที่เข้าไปในพื้นที่